มินจะมาทำราคานกไซส์ใหญ่ราคาเท่าไหร่กันบ้างเผื่อหลายๆท่านเนี่ยอยากจะเช็คราคาเนอะอยากจะได้แบบลูกป้อนมาคอสวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ยพี่เอ๋
กำลังป้อนอาหารนกอยู
อ๋อ่
น้องเขาพูดอะไรอะคะพี่เอ๋
ร้องอะเมื่อไหร่จะได้กิน
เขากรี๊ดพี่หรือเปล่า ไม่เคยเห็นคนหล่ออะไรอย่างเงี้ย
คนเออตัวนี้
อันนี้อันนี้ top สิบเลย
อันนี้เลยราชานกแก้วเลยนะคะ
ราคานกแก้วราคาถ้าลูกป้อนเริ่มต้นที่ประมาณตั้งแต่เจ็ดแสน
อ่าใช่ ครับ
เออ ขาขาเป็นอะไรคะพี่โรด เหมือนยืนไม่ติดเลย
เหมือนแบบเหมือนมันวุบไปพักหนึ่งอะ
เดี๋ยวจะได้มาดูวิธีการป้อนกันแบบถูกต้องเลยนะหนามเกือบจะคุมนะ
อันนี้อายุสักเท่าไหร่ครับ
โอ้ถ้ารุ่นนี้ประมาณสักเดือนเกือบเกือบจะเดือนแล้วค่ะ จะเห็นเลยว่าขนเริ่มคลุมแต่ยังประปราย
ค่ะ
ก็เกือบจะประมาณ สองหมื่น พร้อมใบไซเตส
โอ้อันนี้ดีมากเลยไซไซเตส
ถูกต้องประมาณ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยห้า องศาฟาเรนไฮต์หรือ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
พี่เอ๋แนะนำให้วัดเลย
ใช่ควรจะจริงๆอะแม่เนี่ยบางทีอะสูงกว่านี้อีกด้วยนะ ที่เคยวัดแบบบางครั้งจะสี่เกือบสี่สิบเอ็ด
อ๋อที่พี่เอ๋วัดมาจาก
เขาเขาจะมีเขาจะมีตำราเขาจะมีตำราเขาจะมีเขามีวิธีการป้อนอยู่
อ๋ออ๋อโอเค
สามสี่ อย่าง ใช้ช้อน ใช้ไส้ไก่ ใช้สลิง แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกันไป โอเค คุณเป็นฟาร์มจริง
ครับ
คุณมีนกจริงได้ลูกนกมาจริงอ่าวันหนึ่งเอ่อขึ้นอยู่กับอายุของนกนะ
แต่นกคุณหรือเปล่า
ถ้านกเริ่มต้นเริ่มเกิดเนี่ยเกือบทุกๆชั่วโมงเลย
จริงๆมีคนถามมินเยอะมากน้องๆอะค่ะในเรื่องของไซเตสทีนี้ถ้าให้มินอธิบายนี่คงจะยาวมากเลยค่ะเพราะไซเตสเนี่ยมันค่อนข้างยาวเลย
อืม
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องอนุบาลนกแก้วค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ ใช่
ก็เพิ่งได้เห็นลูกนกแก้วเป็นครั้งแรกตอนนี้ตื่นเต้นมากกำลังสงสัยว่ามันนิ่งเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
รอแล้วค่ะหิวหิว
รอใช่ไหมครับอ๋อ
เดี๋ยวจะได้มาดูวิธีการป้อนกันแบบถูกต้องเลยนะ หลายคนเอาไปเลี้ยงจะได้รู้
ค่ะแต่ปกติมินเคยมาที่นี่นกลูกนกลูกป้อนเยอะมากเลยค่ะ
ช่วงโควิดหายหมดเลย มีแต่คนแวะมาช็อปกลับไปที่บ้าน
อ่าก็คือคนอยู่บ้านมากขึ้น
อย่างเกษตรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นด้วยไหมคะอย่างดอกดอกไม้ต้นไม้ก็เป็นด้วยไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ช่วงนี้ต้นไม้สวยๆแบบดอกแดวไม้ดอกไม้ประดับนี้จะบูมมาก
คะ อืม
อันนี้เป็นแอฟริกันเกรย์ไซส์ขนหนามนะคะ หนามเกือบจะคลุมนะ
อันนี้อายุสักเท่าไหร่ครับ
โอ้ถ้ารุ่นนี้ประมาณสักเดือนเกือบเกือบจะเดือนแล้วค่ะ จะเห็นเลยว่าขนเริ่มคลุมแต่ยังประปราย
ใจนี้นี่เราสามารถจำหน่ายได้ยังคะ
จำหน่ายได้แล้วค่ะ จริงๆเราจำหน่ายได้ตั้งแต่ไซส์ขนหนามแล้ว
ไซส์นี้ เท่าไหร่เออ
โอ้โห
ไซส์นี้นะคะ
ค่ะ
ก็เกือบจะประมาณ สองหมื่น พร้อมใบไซเตส
โอ้อันนี้ดีมากเลยไซไซเตส
ถูกต้อง
พี่เอ๋มีศูนย์เปอร์เซ็นต์สักสิบเดือน
นี่น้องๆกำลังรออยู่เลย เดี๋ยวเรามาให้น้องๆได้ทานอาหารกันดีกว่า
เดี๋ยวจะหิวมากไปกว่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
ตัวนี้เราก็เอาตัวมาสาธิตอยู่แค่สองตัวที่เราต้องใช้คือน้ำน้ำธรรมดา
ครับ
นะคะน้ำร้อนจากในกระติกน้ำ
ครับผม
นะคะอาหารลูกป้อนจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้
น้ำร้อนนี่เราต้องใช้ประมาณกี่
นี่แล้วก็ร้อน
น้ำร้อนน้ำร้อนคือน้ำร้อนปกติทั่วไปนะคะแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากเราผสมแล้วผสม
องศา
mix กับน้ำอุ่นแล้วผสมอาหารแล้วก่อนจะป้อนต้องวัดอุณหภูมิให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยห้า องศาฟาเรนไฮต์หรือ
อื
สามสิบเก้าถึงสี่สิบ
ม
องศาเซลเซียส
พี่เอ๋แนะนำให้วัดเลย
ใช่ควรจะ
ควรจะวัดเลยนะครับไม่ไม่ไม่เทสหลังมืออะไร
ควรจะ หลังมือเนี่ยเราจะรู้ได้ไงเราเดินออกจากห้องแอร์ปุ๊บหยดลงไปร้อนๆมันก็เย็นหรือวันนี้เราตัวร้อนลุมๆหยดไปเอาร้อนๆแต่อาหารเย็นมันไม่สม่ำเสมอในเรื่องของอุณหภูมิแต่ถ้าเราวัดปุ๊บทุกมื้อจะได้อุณหภูมิที่สม่ำเสมอสุขภาพของนกอาจจะดีตลอดงั้นเราต้องพยายามปูพื้นฐานตั้งแต่แรก
อ๋อ ร้อน อืม
ค่ะมันจะได้
อันนี้
ครับ
มาตรฐานเลย
ดีที่สุดใช่ใช่
อันนี้อันเนี้ยมันเหมือนกับอุณหภูมิที่แม่เขาคายมา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆแม่เนี่ยบางทีสูงกว่านี้อีกด้วยนะที่เคยวัดแบบบางครั้งจะสี่เกือบสี่สิบเอ็ด
อ๋อ อ๋อที่พี่เอ๋วัดมาจาก
เขาเขาจะมีเขาจะมีตำราเขาจะมีตำราเขาจะมีตำราเขาจะบอกไว้ว่าโอเคถ้าคุณเอาอุณหภูมิตามนี้ก็คือเหมือนอุณหภูมิที่แม่เขาย้อนป้อนให้ลูกเขาจะมีน้ำลายของแม่จะมีเชื้อที่ช่วยฆ่าแบคทีเรียอะไรต่างๆช่วยย่อยนะคะจุลินทรีย์ที่ดี
อ๋ออ๋อโอเค อืม อืมครับครับ
เริ่มที่จะ
นี่นะเริ่มแล้วเริ่ม
เริ่มเริ่ม
เตรียมเตรียมป้อน
แล้วเริ่มแล้ว
จะเตรียมแล้วอ่ะ
แล้วค่ะ
อันนี้เขาทานเท่าไหร่
เวลาเราจะป้อนเนี่ยนะคะเราต้องหันหน้าเอานกเนี่ยเข้าหันหน้าเรา
อ่าครับครับ อ่า
แล้วก็ใช้มือซ้ายหรือมือขวาก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะปักสลิงลงไป
นะ
สี่สิบห้า องศาถ้าเราลงอย่างนี้เขาจะใช้ลิ้นในช่วยในการกลืนจังหวะนกเขาจะบอกเราเองเขาจะกินได้แค่ไหนเขาจะตื้อๆเราเขา
อื
เออขอพักฉันพักหน่อยนะขอฉันกลืนนิดนึงจริงๆไส้ไก่มันก็ได้จริงๆอ่ะเขามีวิธีการป้อน
ม อ๋อ อืม
สามสี่ อย่างใช้ช้อนใช้ไส้ไก่ใช้สลิงแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกันไปอย่างอันเนี้ยข้อดีของเขาคือหนึ่งเราควบคุมได้ว่านกจะกินประมาณเท่าไหร่และนกก็รู้จักการกลืนเขาจะรู้สึกว่าเออเวลามีอาหารอื่นมาใช้ลิ้นเป็นใช้การเคี้ยวเป็น
อ๋อ
แล้วอย่างนี้เออเราควรที่จะให้น้องได้กินกี่ซีซีคะ
นี้ ขึ้นอยู่กับตัวขนาดของน้องนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะชั่งน้ำหนักแต่มันยุ่งยากงั้นสิ่งที่เราจะต้องดูง่ายที่สุดก็คือกระเพาะพักกระเพาะพักจะอยู่ใต้คอก่อนจะป้อนเราก็ต้องเทสก่อนแล้วจับดูก่อนแล้วว่ากระเพาะพักต้องแห้งนะแห้งเราจับปุ๊บอุ้ยแห้งเสมอกับกระดูกเลยป้อนแต่ถ้าไม่แห้งรอรอ
อืม นี่
อันอันนี้อันนี้อาจจะเป็นความรู้ใหม่
นะคะ
อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์นะเนี่ย
ปกติค่ะพี่โรนกเนี่ยเขาจะมีกระเพาะพักแล้วก็กระเพาะแท้
อ
อืม
เขาจะเอากระเพาะตอนที่กินก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ที่กระเพาะพักก่อนนะคะ
ืม
อืม
แล้วก็ค่อยย่อยเข้าไป
ใช่คนไม่รู้นึกว่าคงลงไปเหมือนคนน่ะเพราะคนเนี่ยจะลงกระเพาะแท้เลย
อ๋อ พี่เอกถึงได้บอกว่าอย่าให้มันร้อนเกินไปเพราะมันจะมาพักก่อน
ใช
ใช่
อ๋
แล้ว
่
อ
เวลาร้อนมันเหมือนเราอมน้ำร้อนอ่ะโอ้โหพองไหมเพดานขนาดเราอมน้ำร้อนในเพดานเราพองนะ
ใช่ค่ะ
อ่าใช่
แล้วนกนะจะขนาดไหนแล้วกว่าเขาจะย่อยนั้นหมดเนี่ยแปดชั่วโมง
จริงๆเคยมีกรณีที่กระเพาะพักรั่ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะด้วยความที่ร้อนมากๆน้องก็เลยเหมือนแบบอ่าเกิดไม่สบายเกิดขึ้น
อืม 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 อืม
นี่แหละเวลาแบบว่า ถามผมชอบนกไหมชอบอยู่แล้วแน่นอนเพียงแต่ว่าก่อนเราจะเลี้ยงอะไรอะผมจะไม่บุ่มบ่ามมาถึงอุ้ยชอบเอาซื้อ
อืม อ่าค่ะ
ไม่เพราะว่าผมต้องดูก่อนอะว่าแบบเออฉันจะไปเลี้ยงที่ไหนอะไรยังไงวิธี
ใช่ ต้องศึกษา ค่ะ
ใช่
การเลี้ยงวิธีการอนุบาลเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเรามารณรงค์เรื่องนี้ก็ดีนะจะดีกว่านะดี
อืม
ใช่ค่ะ
กว่าแบบบุ่มบ่ามไปเลยอย่างอย่างนั้นสงสารเขาใช่
สงสารสัตว์สงสารน้อง
ซื้อที่เขาให้ความรู้เราได้อะ
อ่
อ
อ่า ควรจะ
ื
า
ซื้อในแหล่งที่เขาให้ความรู้เราได้
ม
ใช่วันนั้นเพิ่งพูดกับมินไปเลยเนาะเกี่ยวกับเรื่องว่าเวลาเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้ดูฟาร์มเป็นหลัก
ค่ะ ใช่ต้องดูต้องจริงๆก่อนที่จะซื้ออะค่ะให้มาดูถึงฟาร์มเลยเขาเลี้ยง
อะไรเงี้ย อืม
ใช่
ยังไง
อืม
เขาดูแลไงมีความสะอาดไหมดูมาตรฐานของฟาร์มด้วย
มันก็จะมีฟาร์มบางฟาร์มที่หนึ่งเป็นนกของตัวเองกับฟาร์มบางฟาร์มที่เอานกคนอื่นเข้ามา
อืม ครับ
เราก็ต้องดูเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าพอเอานกคนอื่นมามาตรฐานมันก็จะไม่ได้ละเพราะว่า
อื
อันนี้รับจากทางนี้มา
ม
อันนี้รับจากทางนู้นมา แหล่งเชื้อโรคแต่ละที่มันมาไม่เหมือนกันน่ะเนาะอ่างั้นเราต้องดูว่าโอเคคุณเป็นฟาร์มจริง
ใช่ไม่เหมือนกัน ครับ
คุณมีนกจริงได้ลูกนกมาจริง
แต่นกคุณหรือเปล่า
อ่า
อ่า
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ต้องดูด้วยเพราะว่าเจอมาก็เยอะเหมือนกัน
อันนี้เมื่อกี้เห็นทานไปแค่เอ่อสักสิบซีซีได้ไหม
อันนี้เมื่อกี้ทานไปประมาณสี่หลอด หลอดละยี่สิบก็ป้อนไปสี่สิบเราจับดูกระเพาะก่อน
แต่แต่ของ
ไม่ ไม่แข็งจนเกินไป ไม่นิ่มจนเกินไป ประมาณนั้น
อ๋อแสดงว่ามันไม่ได้ไม่ได้ตายตัวเสมอไปไม่ใช่ว่าทุกมื้อทุกมื้อจะต้องมา
ใช่
ไม่ค่ะ
สี่สิบสี่สิบ
ไม่ไม่จะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆแต่นี้เนี่ยนกไซส์เนี่ยนะคะ
อืมอืม
ยังไงป้อนเต็มที่ก็ไม่เกินหกสิบ คุณจะป้อนถึงร้อยเป็นไปไม่ได้ เพราะทำให้กระเพาะขยาย เหมือน เหมือน เอ่อ มาคอเหมือนกัน ป้อนเต็มที่ก็คือร้อยมากสุดนกที่โครงสร้างใหญ่ๆก็คือร้อยยี่สิบ คุณไม่ใช่โหป้อนไปเรื่อยๆร้อยห้าสิบร้อยหกสิบสองร้อยไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่จริงๆตอนเริ่มต้นนะคะตอนที่รับลูกป้อนไปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการป้อนตอนแรกๆที่มินเอาเจ้าสำเพ็งไป
อืม อืม
แล้วก็ป้อนป้อนได้ประมาณแค่สิบห้าหรือว่ายี่สิบซีซีโอ้ยเป็นกังวลมากมินรีบโทรหาพี่เอเลยว่าน้องคงไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นทั้งเราและเขาด้วยในการ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
แบบปรับตัวเข้าหากัน
ใช่ ใช่
อันนี้คือเราเหมือนแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆฝึกกันไปรู้จังหวะกันไปอีกทีหนึ่งก็ไม่ต้องตกใจกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเราเราป้อน
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งพื้นฐานเลยค่ะ
แล้ววันหนึ่งป้อนหลายรอบไหมครับ
วันหนึ่งเอ่อขึ้นอยู่กับอายุของนกนะ ถ้านกเริ่มต้นเริ่มเกิดเนี่ยเกือบทุกๆชั่วโมงเลย เราไม่สามารถที่จะให้อาหารแข็งได้ ต้องเป็นเหมือนน้ำสัดส่วนเนี่ยคือหนึ่งอาหารหนึ่งส่วนต่อน้ำห้าส่วนเพื่อให้เขาค่อยๆปรับเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กกินนมอะ
เพราะงั้นเป็นน้ำซะเยอะ เหมือนเด็กกินนมเลยกินบ่อย
กินนมบ่อยๆ ใช่ กินแล้วเขาก็ถ่าย กินแล้วก็ถ่าย กระเพาะเขาพัฒนาขึ้น เขาก็จะเริ่มกินข้นขึ้น ข้นขึ้น ข้นขึ้น ระยะเวลาก็จะห่างขึ้น ห่างขึ้น ห่างขึ้น อย่างไซส์เนี่ยก็กินสามมื้อ เช้า กลางวัน แล้วก็เย็น
โอเค
ค่ะแล้วอย่างนี้นี่เราป้อนเสร็จแล้วนี่คือให้น้องออกมาเล่นอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่เลย พอป้อนเสร็จแล้วควรจะเอาน้องเข้าไปเก็บนะคะ เพราะว่าถ้าน้องป้อนใหม่ๆเนี่ยกระเพาะเขายังมีอาหารอยู่เต็มกระเพาะ เราไปเล่นปุ๊บมันอาจจะอ้วก
ค่ะ
อ๋อ
ออกจมูก พอออกจมูกปุ๊บมันก็อาจจะมีราเข้าไปติดตามรูจมูกอะไรต่างๆ
โอ
เราไม่ควรเล่น
้
รอสักสามหรือสี่ชั่วโมงค่อยเอาเขามาเล่น และนกเนี่ยพอเวลาเขากินอิ่มแล้ว สิ่งที่เขาอยากได้คือเขาอยากนอน เขาอิ่มแล้วฉันอยากพักอ่ะได้เวลาพัก
โหนี่มันลูกคนชัดๆเลยนะ
เออ
แล้วนะ
เนี่ย
คนจริง
ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะ เราจะเห็นเลยคุณภาพนกเราสุขภาพนกก็จะ
ค่ะ
อืม
ดี
อ๋
คร
เขาไม่เครียดอ่ะคือเขาไม่งั้นฉันอยากจะนอนเธอก็ฝืนเล่นฉันเขาก็จะเป็นนกที่อารมณ์ค่อนข้างจะเครียด
ค่ะ
อืมเข้าใจ
แล้วนกเครียดเนี่ยคือเราดูจากอะไรบ้างอะคะว่าเนี่ยนกกำลังเครียด
ก้าวร้าวหงุดหงิดแม้แต่กระทั่งเด็กๆนะเราจะเห็นเลยว่าหงุดหงิด
อื
อารมณ์ไม่ด
ม
ี
ภาษาก็บินอิสระเขาก็จะต้องไปตั้งแต่ไซส์นี้แหละ
ใช่ เพราะว่าต้องค่อยๆเริ่มฝึก พวกนี้เขาเริ่มเดินได้แล้วนะคะ เราก็อาจจะให้ห่างจากเราสักหน่อยนึง
อ๋อ
แค่เดินมาสักสองสามก้าวแล้วก็ป้อนอาหาร แล้วค่อยๆถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆจนเขาเริ่มบินได้เกาะที่โต๊ะอ่ะบินมาหาเราป้อน อย่างเงี้ยมันจะค่อยๆไล่ฝึกไปเรื่อยๆจนเขาชำนาญ
จริงๆมีคนถามมินเยอะมากน้องๆอะค่ะในเรื่องของไซเตสทีนี้ถ้าให้มินอธิบายนี่คงจะยาวมากเลยค่ะเพราะไซเตสเนี่ยมันค่อนข้างยาวเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครกังวลจริงๆอะมินว่ามาที่ฟาร์มเนี่ยเขามีไซเตสอยู่แล้วซื้อ
อืม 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 ก็
ค่ะ
ไปปุ๊บ
คือมีใบเสร็จสรรพ
ใช่คือคุณซื้อ
พร้อม
จบ
ใช่
ซื้อไปปุ๊บจบเลยแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันเป็นความสบายใจของเราด้วยอะค่ะ
ใช่ ใช
อื่
ไม่รู้ว่ากฎหมายจะออกมาเมื่อไหร่หรือยังไงแต่ว่าเรามีใบครอบครองแล้ว
ม แต่เรามีใบแล้วอ่า
ใช่ ใช่
อ่าค่ะ
แล้วมันก็ส่งผลเนอะต่อไปมีลูกมีหลานแล้วก็ทำใบต่อเนื่องได้
ใช่
อ่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
า
ใช่
แล้วก็มาที่นี่ได้นะคะมาซื้อที่นี่ได้เลยจบเลย
<laughs> ส่วนที่นี่นะทุกคน
ก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าคร่าวๆนิดนึงถ้าอยากรู้รายละเอียดก็ต้องมาที่ฟาร์มเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ แล้วใครอยากสอบถามอะไรเนี่ยเต็มที่ค่ะเรายินดีที่จะบอกอยู่แล้ว
อืม ไง
ก็ติดต่อมาที่อ่าสวนปาล์มฟาร์มนกได้เลย
ค่ะที่นี่เลยทิ้งลิงก์ไว้ให้ <laughs> งั้นก็ขอบคุณพี่เอ๋วันนี้พาตลอนหลายที่เลยขอบคุณมากๆนะค
อ่า
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ะ
ยินดีขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับเปิดหูเปิดตาครั้งแรก
โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวมินพาทุกคนไปดูที่หนึ่งดีกว่าค่ะ
ครับ
พี่โรจน์เป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้โหน้องมีเนยมันมันเยอะจัดอ่ะ
คะ อ๋อ
เยอะจัดแล้วมันแต่ละตัวนี่คือมันก็เด็ดเด็ดทั้งนั้น
ค่ะเด็ดๆนี่ราคาหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง โอ้โดยเฉพาะไฮซินแทบทรงตัวไม่อยู่
<laughs> มีสะกิดมินด้วยนะโอ๊ยไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ
โอ้โห เออประคองด้วย โอ้โห้ไม่ไม่คิดว่าเออที่เขาว่ากันว่าอื้อหือมันคือเบนซ์หนึ่งคันนี่มันเรื่องจริงนะแล้วก็ตัวที่ประทับใจอีกก็มีเอ่อกระตั้วดำอันนี้สมคำล่ำลือเหมือนกันสวยแต่ก็ยังมีน้อยอยู่เนาะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะค่ะ อ่ากระตั้วดำค่ะยังติดเรื่องไซเตสหนึ่งอยู่ซึ่งซึ่งมันค่อนข้างมีน้อยจริงๆแล้วราคาก็ไม่ได้น้อยด้วยนะ
อ่า อืม นั่นแหละเพราะงั้นนะถ้าคุณอยากได้ต้องมาฟาร์มประมาณอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ถึงจะได้แบบครอบครองอย่างสบายใจ
ใช่ใช่แล้วค่ะก็วันนี้มินต้องขอขอบคุณพี่โรจน์มากเลยเสียสละเวลา
อืมครับ ครับขอบคุณเหมือนกันที่พามาเปิดหูเปิดตาอย่างนี้ไม่ได้เห็นอย่างนี้มาก่อนเลยดีใจมากอืม
<laughs> ค่ะ ค่ะก็หวังว่าเดี๋ยวเราคงจะได้ทำคลิปร่วมๆกันหลายๆคลิปไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผมครับ
ไงก็ขอขอบคุณพี่โรจน์อีกรอบนึงค่ะ
ครับน้องมินครับ
ค่ะ แล้วก็ยังไงมินก็ฝากด้วยนะคะที่ช่องจ้องชาวไร่นะคะเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะมีคลิปดีๆนะคะในช่องของจ้องชาวไร่ด้วยนะยังไงก็ฝาก
ช่องชาวไร่นะครับ อ่า ผมถ้าใครชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะก็ฝากมาติดตามกันได้
ค่ะ มินก็จะคอยดูว่ามีนกเข้ามางอกในช่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้จะได้ติดตามด้วยนะคะ
เอ้ย <laughs> อ่าได้ครับได้ครับโอเค
โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ครับ
ไปกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย